สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ อีกคันหนึ่งครับคันที่ 4 จอดเลี่ยงกันไล่ใส่คือเขาครับ เป็นรถตัดอ้อยนะครับออสท็อปนะครับ ตัวเก่าหรอกพี่น้อง เพิ่นได้มือสองมาแต่ว่าราคา ก็บ่แม่นราคามือสองเด้ <laughs> รถตัดอ้อยนี่ไม่ต้องพูดถึงราคาแล้วครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรขอนำท่านผู้ชมมาที่ไร่อ้อยนะครับ อ้อยสูงนี่ได้แปลงนี่พี่น้องเอ้ย พูดนะครับ รถส่งกำลังบำรุงกับญี่ปุ่นครับ มีครบเบิดแหละครับ กำลังซ่อมบำรุงมันอยู่ครับ ซ่อมนะครับเสียงเคาะป๊อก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  เห็นยังมันพอบัดนี้เห็นบ่บัดนี้ครับเห็นบ่ครับเดี๋ยวทายออกแน่นอนบัดนี้เห็นบ่
<laughs>
เพิ่นไอ้หมูบอกว่ามาทางพี่มาคันนี้มา <laughs> ไปแล้วบ่
ไปแล้วครับ
นานบาทไหนมันสิมาอีกบาทนี่
บ่แน่ใจเลยครับวันนี้
ว่า สามขั้นจอดเรียงกันสี่ขั้นจอดเรียงกันใส่ลายอยู่มันเสียเวลาครับเสียเวลาเลย นี่แหละครับเบิ่งกันสดๆวิธีเพิ่นเปลี่ยนนั่น ใบมีดมัน โอ้มันสิอยากกินบ่นั่นแหล้วเนาะ
มันจะสั่นครับมันตีบ่ขึ้นครับ
เห็นบ่ครับพี่น้องมันสิเป็นนั่นแหละ นี่นะครับปกติเขาบ่ได้เห็นเด้ รถทีมงานนี่เพิ่นคนขับเฮ็ดเองเป็นเบิดเด้ ต้องกลับด้านออกมาเห็นบ่
ครับครับ
อ๋อนี่
กลับสลับกันนะครับเรื่อยๆครับ
เขานี่นะครับ ถ้ามัน บ่มีมินก็อย่างบ่มีคมเราก็ต้องกลับออกมานะครับกลับออกมาอย่างนี้นะครับ
ครับ
นี่นะครับ คันของนายจวดกำลังเปลี่ยนอยู่ป่ะกัน
<laughs> บ่ได้ว่ามีรถ10ล้อแล้วครับ
นายจวดกำลังเปลี่ยนก็ได้นั่นแหละกำลังเปลี่ยนเอาเปลี่ยนก็เปลี่ยน นั่งทาคือกัน
เพราะว่าอ้ายเพิ่นหัวหน้าเพิ่นบอกให้ถามอยู่ให้ไหมครับ
อันแปลงนี่สิเอาฮอดใส่
เสร็จแปลงเลยครับ
อ๋อสิว่าได้หลายมืออยู่บ่ มันสิเป็นจังซี่ไปอีกโดนอยู่เด้พอจนกว่ามันสิเป็นคิวอันนั้นเด้
น่าจะ เป็นคิวล็อกนะครับ
คิวล็อกเขาก็สิได้ของเฮาอยู่เนาะ
แม่นครับก็เป็น
แล่นซุมื้อแหละแม่นบ่
ครับผม
ก็สิบ่มื้ออื่นพุ่นบ่ ผมเบิ่งกำหนดการมันเปิดว่าเปิดรับรถวันที่7และวันที่10
ผมก็ว่าจังซั่นล่ะครับ เปิดรับรถวันที่10ครับเมื่อคืนเขาหีบผมคลุมได้ยินว่าแต่ก็บ่แน่ใจว่าหีบบ่ครับ
ก็สิล็อกรถเหรอเด้เขาเริ่มล็อกแล้วเด้เขาบ่ปล่อยเสรีโดนเด้ พอล็อกรถเนี่ยนะครับโควต้าใหญ่ๆเขาก็จะมีนั่น บรรยากาศภาพที่เห็นเมื่อกี้นี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนใบมีดนะครับไปเปลี่ยนใบมีดตัดโคน แต่ก่อนนั่นมาบ่ได้ถ่ายน้องเพิ่นก็จอดอยู่จังซี่แหละมาบัดนี้ได้ถ่ายเพิ่นแล้ว เป็นออสท็อป ตัวรุ่นเก่าอยู่ดอกพี่น้อง กำลังดีครับ นะครับ 4 ขั้นติดคิวเบิดพี่น้องไง ไม่มีคิวเพราะว่าโรงงานเพิ่งเปิดนะครับแล้วก็ คือเขาเรียกว่ากระบวนการหีบยังไม่คล่องตัว นะครับ เมื่อนก็สิออกมานี่ตัว คำสั่งเมื่อนออกมานี่เนาะ
มาครับมาครับ ถึงว่าจะเรียกคุณแล้วครับ
มันจากไรอยู่ตัวนี้ ออสท็อป
30บ่ครับ อาจจะประมาณนี้ครับ
มาจากออสเตรเลียด้วยครับนี่ออสท็อปเนี่ย ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะ เริ่ม เขาจะเชี่ยวชาญทางรถตัดอ้อยนะครับเขาก็ กว่าจะได้เป็นรถสำเร็จรูปอย่างนี้เขาก็ นานครับวิวัฒนาการแล้วก็ขายมาให้พวกเราใช้ เสียงคอโป๊กๆเนี่ยเอิ้นเปลี่ยนใบมีดเนี่ยครับ มันเสียเวลาจริงๆนะครับ เขาเรียกว่า ทั้งที่ประสิทธิภาพรถเครื่องจักรมันทำงานได้ แต่ว่า เราต้องมาเสียเวลากับ การ ทำคิว นี่นะครับเพิ่นสิเปลี่ยนจังซี่เด้ ใบมีดใหม่ๆจักชั่วโมงจังเปลี่ยนก็
กะเบิ่งอ้อยครับแล้วแต่ครับ
ถ้ามันรูดยาวถ้าบ่กินน่ะก็
ถ้าอ้อยบ่ขึ้นรูดยาวกับแสดงว่าสั่นแล้วครับ
แม่นเลยว่าสันนิษฐานว่าใบมีด
ครับ
สังเกตนะครับเราจะไม่สตาร์ทเครื่องนะเปลี่ยนใบมีด ระบบ safety เอาปลอดภัยดีกว่า นะครับใบมีดมันสิ บินแล้ว มันสิบ่คมคือเก่า
สลับกันใส่ไปสลับข้างเรื่อยๆครับ
ใบหนึ่งใส่ได้ฮอด สองมือบ่
หลายมืออยู่ครับ
อ๋อ
ก็แล้วแต่สภาพดินพร้อมครับ ถ้าดินแก่นก็เบิดไวครับ
มันยกขึ้นยกลงตามได้มันบ่ใบอันคนเนี่ย
ได้ครับ ก็มีแรงดันบอกคือกันครับ
อ๋อว่าเฮาจะเหมาะสม เนี่ยนะครับ นี่ น้องเขาถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ฝึก หายากนะครับคนขับรถตัดอ้อยฝึกกว่าจะได้นะครับ ทำงาน ซ่อมบำรุงเอง น้ำมัน เปลี่ยนใบมีดพื้นฐานจะต้องเป็นละ เนี่ยนะครับ บอก ระบุระยะเวลาไม่ได้นะครับแล้วแต่ว่าต้องดูลักษณะของอ้อยนะครับ ถ้ามันลูดเง่าไปล่มไปแสดงว่ามันบ่ตัดแล้วก็ต้องเปลี่ยนครับ คุณครับรถซ่อมกำลังบำรุงเพิ่นรถส่งน้ำมันรถส่งนี่เบิดครบเบิดแล้วครับ และรถได้แล่น4คันเนาะ
ออกซีครับตอนนี้ครับ
คันหนึ่งซ่อมแล้วบ่เนาะ
คันนึงรอซ่อมอยู่ครับ
ไอ้ยังเห็นตัวมาฉีดยาอยู่เนาะ
ไงครับซื้อเลยสมัยครับ
อันได้บ่อันได้ปลูกอ้อยนำเขาเจ้าบ่
บ่ครับบ่เลยครับปีนี้ครับ
ถ้าซ่อมรถตัดอ้อยแล้วก็นั่นเลย
ก็ซ่อม หางล้อเขาเจ้าครับ
นี่เขาเรียกว่ากระบวนการเปลี่ยนใบมีดนะครับ มันเคยมีเครืออันนี้มีดอันเกี่ยวเขาเถาวัลย์มั้ง
แม่นครับ
นี่แหละครับ
ไปเดือปาดครับ
เวลามันจะติดงวงเนี่ยนะครับ ว่าตรงไหนที่มีเครือหญ้าเครือหรือว่าเถาวัลย์เนี่ยมันก็จะติดงวงตรงเนี้ยนะครับ คลิปนั้นดังอยู่ได้เบิ่งคนเบิ่งหลายอยู่ได้ไอ้น้าจวดไปดึงเงินเถาวัลย์ดึงเครือออกไหม ครับอันวิธีอันเปิดแปลงอ้อยไหมเขาว่าเฮาอุดรเปิดบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น
คือว่าจังได
เฮาเหยียบลงไปเลยมันว่าล้มไปเสียเดียว
ลูดไปลูดไปเลย
แต่ของเขาเขาถอยแล้วก็เอารถสิบล้อมาห้อง มันซ่าของเฮามันเร็วไง
เฮ็ดจังซั่นมันก็ได้อยู่ครับไอ้แต่ว่ามันแฮงซ่าครับ
มันซ่า ไอ้ก็เลยบอกว่า
มันก็แล้วแต่หน้าแปลงไว้ครับบางแปลงก็ได้เขาแบบนั้นคือกันครับ ถ้ามันทางมันแคบไหมครับไอ้
เขาว่าเขาสิบ่จ้างบอกโอ้ยให้นี่บ่ได้จ้างเด้อ <laughs> แต่เกี่ยวอ้อยของก็บ่แล้ว
ให้เขาแก้นี่
ให้ ทีมนี้บ่มีรับจ้างเด้อครับ <laughs> แต่ไอ้อ้อยเจ้าของก็เกี่ยวบ่เบิดอยู่ <laughs> นี่ครับเปลี่ยนใบมีดมันโอกาสไม่ค่อยได้ดูนะครับเพราะว่าปกติมาไทยเนี่ยมันจะมีแต่น้องเพิ่นขับแล่นไปเลย เนี่ยเพิ่นเห็นโอกาสเปลี่ยนใบมีดนะครับฉากหลัง นะครับกว่ามันมีองคาพยพเยอะครับไอ ตัวรถตัดอ้อยเนี่ยที่จะใช้รถที่จะสนับสนุนเขานะครับ บางงานกับรถไถเพิ่นเกียร์ทางไว้ให้
ครับแม่นครับ
นี่ครับ ไหนจะค้นครับไหนจะรถทรงกำลังบำรุงรถทรงน้ำมันสารหล่อลื่น รถเป่ากองเป่านะครับ แต่ว่ามันสะดวกครับ ดีกว่าใช้คน โอ้คนมันก็มีปัญหาเรื่องรายวันคือเก่าเอ้ยมันจำนวนมัด ใส่รถมันคุ้มค่ากว่าพี่น้อง เบิดความสิเว้าได้พี่น้องไอ้รถบ่แล่นบัดเนี่ย เดี๋ยวผมสิไปถ้อยอ้อยกันจังสิกลับมาใหม่
อะไรอ่ะ เอาเรียนเสียห้อง วิ่งคือพออาจารย์ จะโค่นมันใบห้องมันขาดไปนึงไง ไปห้องตัวนั้นเห็นไหม
นี่ครับ เพิ่นต้องเฮ็ดเป็นเบิดเด้ครับนี่